สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในสกู๊ปรวบรวมของวิเศษที่สามารถเรียกผีได้สำหรับคลิปนี้พี่นิกรวบรวมมาได้ทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันค่ะ เพราะนานๆทีมากเราถึงจะเจอของวิเศษในแนวนี้ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปชมของวิเศษชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ของวิเศษชิ้นแรกนั่นก็คือบ้านผีสิง จากตอนบ้านผีสิงพยายามเข้าเนื้อหาของซีรีส์ตอนดังกล่าวมีอยู่ว่าในระหว่างที่เหล่าแก๊งโดราเอม่อนกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานที่ลานกว้าง จู่ๆคุณลุงคามิดาริที่อาศัยอยู่ข้างๆลานกว้างนะคะ ก็ได้เดินเข้ามาโวยวายใส่พวกโดราเอม่อน อีกทั้งยังกล่าวหาว่าพวกเขาทำประตูและต้นบอนไซของคุณลุงคามินาริพังค่ะ แต่ไม่ว่าพวกโดราเอม่อนจะปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างไรนะคะ คุณลุงคามินาริก็ไม่ยอมฟังค่ะ แถมยังหาว่าโดราเอม่อนเป็นทานุกิสีฟ้าอีกต่างหากด้วยความโกรธของเหล่าเด็กๆ จึงทำให้พวกเขาตัดสินใจกันว่า คืนนี้จะแกล้งแต่งตัวเป็นผีเพื่อมาหลอกหลอนคุณลุงคามินาริค่ะ แต่พอตกดึกเพื่อนๆทุกคนต่างไม่ยอมออกจากบ้านตามที่ตกลงกันเอาไว้ ยกเว้นแต่เพียงโดราเอม่อนที่หนักแน่น และยังคงต้องการตามไปเอาคืนคุณลุงคามินาริเมื่อโดราเอม่อนไปถึงลานกว้างนะคะ เขาจึงตัดสินใจใช้ของวิเศษที่มีชื่อว่าบ้านผีสิง เพียงแค่เรากดสวิตช์ผีที่อยู่ในของวิเศษชิ้นนี้ ก็จะออกมาหลอกหลอนคนที่อยู่รอบๆค่ะ แต่ผลปรากฏว่าผีเหล่านี้ไม่สามารถทำให้คุณลุงคามินาริกลัวได้แม้แต่นิดเดียวเรามาว่ากันที่รายละเอียดของของวิเศษชิ้นนี้กันดีกว่าค่ะ โดยเจ้าบ้านผีสิงหลังนี้จะประกอบไปด้วยผีสามชนิด ได้แก่ผีโครงกระดูก ผีไร้หน้า และวิญญาณเคียดแค้นค่ะ ของวิเศษชิ้นที่สองนั่นก็คือ ไม้ปลุกวิญญาณ ซึ่งมาจากตอน หมอนรองนั่งก็มีวิญญาณนะ โดยเนื้อหาย่อๆของซีรีส์เรื่องนี้มีอยู่ว่า คุณแม่ของโนบิตะได้ทำความสะอาดและเก็บข้าวของที่ไม่ได้ใช้แล้วยกใหญ่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีหนังสือการ์ตูนของโนบิตะอยู่ด้วยค่ะ โนบิตะได้แต่ตัดพ้อกับโดราเอม่อนถึงสิ่งที่เขาสูญเสียไป และอธิบายถึงคุณค่าของข้าวของและคุณประโยชน์ของสิ่งของแต่ละอย่าง โดราเอม่อนได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเห็นด้วยในสิ่งที่โนบิตะพูด เขาจึงได้นำไม้ปลุกวิญญาณออกมา โดยคุณสมบัติของเจ้าไม้ดังกล่าวนะคะ เมื่อเรานำไม้ปลุกวิญญาณไปแตะที่สิ่งไหนก็ตามนะคะ สิ่งนั้นก็จะมีวิญญาณเกิดขึ้น มีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ และสามารถตอบโต้ได้ด้วยค่ะ ของวิเศษชิ้นที่สามนั่นก็คือผ้าเรียกผี มาจากตอนโนบิตะกลายเป็นผี เมื่อโนบิตะโดนใจแอนรังแกและใช้เป็นที่ระบายอารมณ์ ทำให้โนบิตะรู้สึกโกรธแค้นใจแอนเป็นอย่างมาก โดราเอม่อนต้องการที่จะช่วยโนบิตะล้างแค้น จึงหยิบของวิเศษที่มีชื่อว่าผ้าเรียกผี แค่เรานำผ้าไปผูกไว้ที่หัว แล้วนึกถึงความเครียดแค้นที่เรามีต่อบุคคลนั้น วิญญาณเครียดแค้นที่เป็นตัวเราก็จะออกมา แล้วทำการล้างแค้นให้กับเราค่ะ แต่ทว่าหากวิญญาณไม่สามารถทำการล้างแค้นให้กับเราได้สำเร็จ วิญญาณดังกล่าวจะไม่ยอมหายไปค่ะ ของวิเศษชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือ ป้ายหลุมศพผี ของวิเศษชิ้นนี้มักปรากฏให้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ โดยวัตถุประสงค์ส่วนมากของการใช้ของวิเศษชิ้นนี้ มักจะนำผีออกมาใช้เพื่อช่วยงาน มากกว่าใช้ให้ผีออกมาหลอกหลอนคนค่ะ ในคลิปนี้พี่นิกขอพูดถึงตอนผีแบบรวมมิตรค่ะ เพราะตอนดังกล่าวจะเล่นประเด็นกับของวิเศษชิ้นนี้โดยตรงค่ะ โดยเนื้อหาของซีรีส์ตอนนี้มีอยู่ว่าโนบิตะโดนซูเนโอะชวนไปเที่ยวที่บ้านพักต่างอากาศของตน แต่สิ่งสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้โนบิตะรู้สึกดีใจเลยค่ะ เพราะเขาได้ทราบว่าพอตกกลางคืนจะมีการเล่นทดสอบความกล้า มิหนำซ้ำเขายังได้ทราบอีกว่าใจแอนและซูเนโอะมีแผนการจะแกล้งหลอกผีโนบิตะค่ะ ด้วยความกังวลของโนบิตะ โดราเอม่อนจึงนำป้ายหลุมศพผีออกมาให้กับโนบิตะ เพื่อให้โนบิตะสามารถนำผีชนิดต่างๆ ออกมาใช้งาน หรือช่วยเหลือโนบิตะในเวลาคับขันค่ะโดยของวิเศษชิ้นนี้จะเต็มไปด้วยผีนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นผีคอยาว ผีไร้หน้า ผีหิมะ กับปะ ดวงไฟวิญญาณ เป็นต้นค่ะ สำหรับน้องๆ หรือท่านผู้ชมท่านไหนที่ต้องการจะทราบรายละเอียดความเป็นมาหรือตำนานต่างๆของผีญี่ปุ่นที่ปรากฏในการ์ตูนเรื่องโดราเอม่อนพี่นิกได้รวบรวมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในคลิปผีในโดราเอม่อนค่ะ ใครสนใจรายละเอียดในส่วนนี้ก็สามารถเข้าไปชมคลิปกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องเนาะขอฝากช่องทางการติดตามติดต่อไว้ด้วยนะคะหนึ่งนะคะ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Melon Melon IG nx.melon ค่ะ และช่องทางที่ สาม นะคะ YouTube Melon ซึ่งเวลา search นะคะ จะต้องพิมพ์ว่า Melon X Nick ตามนี้นะคะ ถึงจะขึ้นเนาะและช่องทางใหม่ล่าสุดนะคะ TikTok nx.melon ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆน้องๆไปกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า